สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รู้รอบบ้านค่ะ รายการที่จะทำให้ทุกๆปัญหาเกี่ยวกับบ้าน กลายเป็นเรื่องง่ายๆด้วยตัวของคุณเองนะคะ พบกันเป็นประจำทุกวันอังคารพุธและศุกร์2ทุ่มถึง3ทุ่มทาง Home Channel กับดิฉันชลทิศกำแพงดีค่ะ มาพร้อมกับกูรูประจำรายการนะคะ ที่จะมาเป็นที่ปรึกษาให้กับบ้านของคุณค่ะ มาให้ความรู้คำแนะนำดีๆ รวมไปถึงตอบทุกๆคำถามให้คุณได้รู้รอบบ้านก่อนใครนะคะ ช่วงแรกของเราวันนี้จะมีสาระอะไรดีๆมาฝากกันรวมไปถึงจะอยู่กับกูรูท่านไหนนั้น เราไปติดตามชมกันได้ในช่วงรู้รอบบ้านกับ3สอค่ะ
ช่วง รู้รอบบ้านกับสามสอ
สนับสนุนโดย สีนิปปอนทริปเปิลชิลสีทาบ้านคุณภาพสูง มาพร้อมด้วย 4 คุณสมบัติของสีรักโลก ทนทานนานนับ 10 ปี ชไนเดอร์การ์ดซื้อชไนเดอร์มีสไตล์ได้เงินคืน เดอะทรีซอสซิ่งครบและถูกทุกสินค้าก่อสร้างตกแต่งและบ้านสำเร็จรูปโทร 02 396 1779
รู้รอบบ้านกับ3สอวันนี้อยู่กับกุ๊กไก่อาจารย์สัญชัย ขนานค่ะอาจารย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีวันฝนพรำ
ครับ
<laughs>
ฝนพรำแต่รู้สึกร่างกายผมจะ
เป็นไงจะไม่ไหวแล้วใช่ไหม
โอ้โหอะไรจะ รู้เลยวันนี้ไม่รู้เป็นอะไรแบบตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
<laughs> เนี่ย
แต่เมื่อวาน
ตาฉ่ำๆแล้วนะเนี่ย
สาหัสหน่อย วานอัดเทป MCOT กี่เทปรู้ป่ะ
โอ้โหเสียงจะไม่มีแล้วนะ
12 เทป
อุ้ยตาย
บวกกับเทปเนชั่นอีก3เทป
ตี 3ถึง8 โมงเช้าหรือเปล่าคะอาจารย์
ไม่ถึงตั้งแต่บ่ายอาจมีเครื่องทุ่นแรงแต่ก็เจอเข้าไป12เทปนี่ก็ถือว่าเยอะ
โอ้โห เดี๋ยวจะยังไงเดี๋ยวอาจารย์เดี๋ยวจะไม่ไหวอาทิตย์หน้าเราต้องเจอกันอีกนะ
เดี๋ยวจัด อาทิตย์หน้าวันที่อะไรอ่ะอาทิตย์หน้า10 กว่าอยู่ ไหวอยู่
นะร่างกายต้องแข็งแรงวันนี้กูไก่ของเราประจำตำแหน่งแล้วค่ะคุณผู้ชมท่านไหนที่มีคำถามเกี่ยวกับบ้านอดใจรอสักครู่ช่วงหน้าพอบอกให้โทรมารีบโทรมาเลยเนาะอาจารย์มาถามคำถามกันเกี่ยวกับเรื่องบ้านค่ะก่อเสริมเติมซ่อมบ้านเก่าบ้านใหม่แก้เท่าไหร่ไม่หายสักทีอย่าเก็บเอาไว้เดี๋ยวเปิดโอกาสให้รับสายโทรเข้ามาได้เลยนะจ๊ะก่อนที่จะไปพบกับสาระดีๆค่ะวันนี้เช่นเคยมีสิ่งดีๆมาฝากกันนะคะตอนต้นรายการของเราค่ะกับสุดยอด
ครับ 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 ครับ
DVD ชุดนี้นะคะท่านใดที่ยังไม่ได้เป็นเจ้าของก็สามารถจับจองได้เลยค่ะสุดยอด DVD วิธีพิจารณาพระเครื่องหลวงพ่อทวดวัดช้างให้ปี 2497 ถึง 2509 โดยกูรูระดับแถวหน้าของเมืองไทยนะคะ กูรูพระเครื่อง อาจารย์รามวัชรประดิษฐ์นั่นเองค่ะ มีทั้งสิ้น 26 ตอนด้วยกันในราคาเพียง 1,199 บาท ท่านใดที่สนใจก็สามารถโทรไปสั่งซื้อได้ที่ 088 626 5551 ถึง 4 นะคะ แล้วก็มากไปกว่านั้นนะ 500 ท่านแรกเนี่ยจะได้รับของที่ระลึก
ครับ
อีก 1 องค์ฟรีไปเลยนะคะ
อืม อืม
นี่คุณผู้ชมท่านใดที่ยังไม่ได้เป็นเจ้าของก็สามารถที่จะโทรไปได้นะคะ
ครับ
เบอร์ขึ้นให้เรียบร้อยแล้วกับสุดยอดดีวีดีชุดนี้
จริงๆ เขาเรียกของขวัญแบบนี้เนี่ยให้กับผู้ใหญ่ ได้ในทุกโอกาส
ใช่
นะวันนี้วันดีคืนดีบอกไปเยี่ยมอาด้วยความคิดถึงก็พกอันนี้ไปให้หนึ่งชุดก็ถือว่าเป็นอะไรที่เราสามารถที่จะให้ได้กันในทุกโอกาสได้นะครับประมาณนี้ครับผม
ค่ะ ค่ะ นะมา
ครับ
รอบโลกของเราบ้าง
ครับ
ก่อนจะมารอบบ้านเป็นประจำนะอาจารย์เราต้องมา
อืม ครับรอบโลก
รอบโลก
อืม
รอบรู้ไม่โรคกันไม่เอานะ เอาโลกของเราดีกว่านะคะ
<laughs> ครับอืม
วันนี้พาไปที่นี่ค่ะพาไปที่ประเทศจีน
ครับ ไปไหนวันนี้ไปไหน
โอ้โห
โอ้โหจีนแผ่นดินใหญ่
ที่นี่เขาก็จะมีเรื่องราวมีอะไรมากมายแปลกๆที่บางทีเราก็อึ้งเหมือนกันนะอาจารย์
อืม ครับ ครับ
ครั้งก่อนสัปดาห์ก่อนเราพาไปดูเมืองเขาเรียกเมืองร้างจำได้ไหมอาจารย์จำได้ไหม
อืม เมืองร้างใช่ แบบเขาเรียกก่อสร้างเสียอลังการงานสร้างอืมแต่กลายเป็นเมืองร้างแบบหรูหรา
ใช่ น่าเสียดาย
อืมไปอยู่ไหม
นะ ไม่เป็นไรอยู่นี่ดีกว่านะคะไปที่จีนเหมือนเดิมคุณผู้ชมเขาสร้างเนี่ยอาจารย์จำเรื่องนี้ได้ไหม
ทำไม <laughs> ครับ อืม ครับ
ภาพยนตร์เรื่องหนึ่งที่แบบเด็กๆแม่ชอบมากเลย
อืม
เราเป็นแบบว่าโรงเรียนแห่งเวทมนต์แฮร์รี่พอตเตอร์
อ๋อโอ้โหเป็นหนังที่ ยอดฮิตติดอันดับใช่
ยอดฮิตมากเลยเนาะมีแบบว่าเป็นถ้าเป็นหนังสือก็มีหลายเล่ม
ครับ มีหลายเล่มมีคนก็บางคนก็บางคนอะดูหนังแล้วนะก็ยังซื้อหนังสือมาอ่าน
ใช่ ใช่ค่ะแต่ว่านี่เขาบอกว่าจีนก๊อปปี้ฮอกวอตส์เขาเนี่ยมหาลัยฮอกวอตส์ชื่อดังแหมเขาใช้คำว่านี้เลยนะ
อืม ครับ อืม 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 ครับ
งานก๊อปนี่ต้องยกให้จีนเขาจริงๆนี่ตั้งแต่อะไรจ๊ะ
ผมว่าต้องคือบางเรื่องต้องแข่งกันนะระหว่างพี่ไทยกับพี่จีน
แหม
บางเรื่องนี้พี่จีนก๊อปพี่ไทยสู้ไม่ได้แต่ผมว่าบางเรื่องพี่ไทยก๊อปกับพี่จีนก็
เนาะ
หายหลังตึงเหมือนกัน่
ใช นะก๊อปกันตั้งแต่ของกินของใช้เป็นยังสิ่งก่อสร้างเลยคุณผู้ชมคราวนี้ค่ะเขาเรียกได้ว่าลอกเรียนนะคะก๊อปปี้โรงเรียนแห่งเวทมนต์ฮอกวอตส์จากภาพยนตร์ชื่อดังแฮร์รี่พอตเตอร์นั่นเองนะคะ
ครับ อืม ครับ อืม ครับ อืม
สร้างเป็นมหาวิทยาลัยที่มีรายละเอียดเหมือนกันทั้งหอนาฬิกายักษ์กำแพงรวมทั้งอาคารเรียนกันเลยทีเดียวแต่ว่าคนที่ออกแบบเนี่ยเขาบอกว่าเขาไม่ได้ตั้งใจที่ลอกเรียนเลยนะจ๊ะแม้แต่นิดเดียว
อืม ครับ อืม
<laughs> ไม่เหมือนเลยนิดเดียว
ผมว่าจริง ไม่จริงๆเขาคงไม่ได้ก๊อปหรอก
เหรอ
เออจริงๆเขาไม่ได้ก๊อปหรอกแต่มันเป็นเรื่องของความอยากที่จะทำให้มันเหมือนไง
อ๋อมันไม่ได้เรียกว่าก๊อปใช่ไหมอาจารย์มันคนละความหมายใช่ไหม
มันไม่ได้ก๊อปนะ มันไม่ได้เรียกว่าก๊อปเพราะความหมายคือถ้าก๊อปปี้เนี่ยเขาเรียกว่าการก๊อปปี้มันก็จะเป็นเหมือนกับทำมันเหมือนก็จริงใช่ไหมแต่ว่าพอในเชิงของการก่อสร้างจริงๆอ่ะท่านทำดูเหมือนนะแต่ถ้าลองไปดูไส้ในทีเชื่อไหมว่าไม่เหมือน คือในเชิงในแบบบ้านหนึ่งหลังนี่นะ โดยลักษณะของการก่อสร้างเนี่ยเขาจะไม่ทำเหมือนกันอยู่แล้วเพราะมันผิดกฎหมาย
ค่ะ อ๋อเหรอ
แต่แค่จากภายนอกเหมือนกันแต่ภายในห้องกว้างจากเดิม สัก3เมตร อีกห้องหนึ่งกว้าง3เมตร10เซน เหมือนไหม
อือหือ ไม่
อันนี้เรื่องจริงนะ
จริงป่ะอาจารย์
จริงอย่างหลายคนอย่างเงี้ยอาจารย์สำเริงก็โดนมาอยู่เรื่องนึงเหมือนกันนะที่แกทำเรื่องของบ้านโฟมและฉาบผนังอะ ปกติฉาบผนังเซนครึ่ง
ค่ะ
แกลองฉาบเซนหนึ่งทีก็ไม่เหมือนละ
อืม
อันนี้เป็นปกติจริงๆนะ
อ๋อ
อย่างผมทำแบบอย่างเงี้ยผมก็ทำแบบบ้านนะผมทำแบบบ้านเพื่อที่จะมาจำลองเนี่ยคืออยากได้ของเขามาเพื่อที่มาต่อเลยนะไม่ก็ไม่ให้ สุดท้ายเราก็ต้องไปเอามาแล้วผมอยากได้แบบเนี้ย
อืม
แต่เราก็จะทำขึ้นมาปั๊บนี่นะคล้ายคลึงกัน ถ้าถามผมมองอย่าไปคิดว่ามันคือการก๊อปปี้แต่เราเรียกว่า
อืม
original copy ไง เราดูเขาเป็นต้นแบบ
อ๋อเขาคือต้นแบบ
แล้วเราก็มาทำให้มันต่อยอดที่ดีขึ้น
อืม
ให้มองบวกไว้
คล้ายๆแต่ไม่เหมือนซะทีเดียวงี้
ถูกต้องใช่
รายละเอียดอาจจะไม่
จีนต้องขอบคุณผมนะผมพยายามแก้ตัวให้อยู่ <laughs> ครับ
แก้ตัวให้ ยังไงก็แฟนคลับ
อืม
ประเทศจีนเขาอาจจะหลงไหลในเสน่ห์เวทมนต์ของฮอกวอตส์ในแฮร์รี่พอตเตอร์อาจจะไปเรียนแห่ไปเรียนโรงเรียนนี้กันก็ได้นะ
ครับ อืม ครับ ก็เป็นไปได้นะแต่มันก็น่าอยู่นะเออ
เออก็เป็น มันก็สวยงามดีเนาะ
ใช่แต่ผมว่าดีนะคือถ้าทำแบบนี้ผมว่าอันที่หนึ่งเนี่ยดีแน่นอนคือห้องน้ำโอ้ถ้าห้องน้ำดีดูหรูนะผมว่าน่าไป
อืม ค่ะ
เพราะว่าไปห้องน้ำที่จีนบางทีเราไปปุ๊บเนี่ยนะ
อ๋อใช่ใช่ใช่เขาขึ้นชื่อนะเขาขึ้นชื่อเลยนะ
คือนั่งคุยกันได้อะ นั่งคุยกันอะยังดีที่ไม่นั่งคุยด้วยกินไอ้อะไรห้องน้ำด้วยกิน
อืม โอ้ ย <laughs> เห็นหมดเลยลอยผ่านกันไป
<laughs> เออ อ่ะครับอืม ครับ
เนี่ยมาฝากกันนะคะสำหรับเมืองจีน
อืม ครับ
เนาะ
แหม
เปิดสร้างไปมหาวิทยาลัยฮอกวอตส์
บ้านเราน่าจะทำมั่งนะ
โอ้ย
น่าจะทำมั่งนะบ้านเราแบบมันจะได้แบบ ตรงอย่างไปตรงบางนาเนี่ยซ้ายมือ
มีโรงเรียนไงนั่นน่ะโรงเรียนนั่นแหละนานาชาตินะเขาก็คล้ายๆอยู่
เออคล้ายๆไหมตรงบางนาใช่ไหมเออผมว่าคล้ายๆนะ
ใช่ใช่ เบอร์คลีย์
อุ้ยแล้วต่อไปตรงบางนาเนี่ยนะผมว่ารถจะติดอีก
นั่นแหละเนี่ยเขาก็คล้ายๆนะ
เพราะมีห้างสรรพสินค้าไปขึ้นอีก
เหรอขึ้นอีกแล้วเหรอ
เอ้าไม่รู้เหรอ
อ๋อวันนี้เมื่อกี้ขึ้นทางด่วนไหมตรงนั้นน่ะเหรอแถวๆโรงเรียนนั่นน่ะเหรอที่เขาเกลี่ยไกลเกลี่ยพื้นที่ดินนั่นน่ะแล้วจะสร้างห้างเลยแล้วเหรอี
ก่อนถึงโรงเรียนตรงโค้งอ่ะ ม ท่านผู้ใหญ่บอกว่าเดี๋ยวจะมีห้างไปขึ้นผมไม่เห็นเลยขับรถลงไปทางด่วนไม่เคยเห็นเลย วันนั้นวันไหนอะเนี่ยเมื่อวันอาทิตย์เนี่ย
อืม
ไป FM 90.5 ไงเสร็จปุ๊บลองขับไปดูเออ
มีจริงอะ
เตรียมพบกับ
เคลียร์ที่แล้วใช่ไหม
เตรียมพบกับอะไรนะไอ shopping mall อะไรสักอย่างเนี่ย
อ๋อว่าแล้วเชียวเมื่อกี้ผ่านมาบนบูรพาวิถีมองลงมาเอ๊ะอะไร
โอ้โห เบอร์เลอร์เลย โอ้ปะทะกับเซ็นทรัลเนี่ยผมว่า
คือ อ่ะจ้ะเอาเลยจ้ะ
ครับแต่
เอาเลยเตรียมย้ายบ้านหนีอีกแล้วสิเนี่ย
อืม
อ้าวมาเรื่องบ้านอาจารย์แหมก็ต้อง
ครับ อืม
ขอแสดงความเห็นใจนะกับพี่น้องภาคเหนือโดยเฉพาะจังหวัดเชียงรายใช่ไหมคะที่แผ่นดินไหวเนาะอาจารย์ได้รับความเสียหายกันค่อนข้างมากเหมือนกันเนาะ
อ่า เชียงรายใช่ ครับ เชียงรายนี่ลูกน้องสุดที่รักผมก็อยู่ที่เชียงราย
เป็นไงบ้างอาจารย์
ก็ เขาบอกว่ามีตกใจนิดหน่อย
รู้สึกเลยใช่ไหม
ก็รู้สึกเลยรู้สึกอย่างอันนี้พรรคพวกเราที่อยู่ที่นั่นเนี่ย น้องกุ๊กไปเปิดเป็นผู้สนับสนุนเราด้วยคือมิสเตอร์เพน
อืม
ที่ มิสเตอร์เพนที่เชียงรายเนี่ยกระป๋องสีหล่นเทกระจาดใช่
จริงเหรอหล่นมาจากเชลฟ์อย่างนี้เลยเหรอ
หล่นมาจาก shelf ใช่ แล้วที่สำคัญคือผมว่าเรื่องนี้จริงๆพูดถึงแหมเรื่องสื่อสารนะบางทีผมว่าข่าวสารต้องเร็วกว่านี้เหมือนกันนะบางทีพอบอกเข้าไปปั๊บเนี่ยปรากฏว่าบางทีไม่ได้บอกมันมี after shock
อ๋อ
มันก็เลยมีผลกระทบกับคนที่อยู่อาศัย
เห็นเขาบอก after shock อีกหลายครั้งเลยใช่ไหมคะอาจารย์
รับรู้ได้ ใช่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  อันนั้นคือร้านแต่ว่าอันเนี้ยพอดูอาคารเนี่ยเห็นไหมอันเนี้ยคือผมว่าผลกระทบที่เกิดขึ้นกับตัวอาคารท
นี่มี หูอาคารแตกร้าวอย่างนี้เหรี่ออาจารย์
เชียงรายใช่มันจะมีรอยแตกร้าวพวกนี้ค่อนข้างเยอะนะครับ
ค่ะ ยังไงก็ส่งกำลังใจไปให้พี่น้องชาวเหนือของเราด้วยละกันนะคะเอาวันนี้เกี่ยวเนื่องกันสักนิดนึงแล้วกันนะอาจารย์เกี่ยวกับเรื่องรอยร้าวรอยแตกร้าวนะคะวันนี้จะพาคุณผู้ชมมาตรวจสอบรอยร้าวที่บ้านของคุณกันดีกว่าค่ะว่า
ครับ ใช่ใช่ใช่ ครับ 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 ครับ
มีวิธีการตรวจสอบกันอย่างไรเดี๋ยววันนี้จะให้กูไก่ของเราเนี่ยมาช่วยแนะนำกันหน่อยว่าอาจารย์ว่าการตรวจเช็ครอยร้าวในบ้านของเราเนี่ยนะคะควรตรวจเช็คจุดไหนตรงไหนของบ้านที่เป็นจุดสำคัญสำคัญคะอาจารย์
อืม อืม ครับ ครับ อืม ครับ ครับจริงๆถ้าพูดถึงรอยร้าวที่เราจะควรจะตรวจสอบเนี่ย ถ้าเราอยู่ปกติ เราก็จะดูเรื่องของรอยร้าวที่มันเกิดขึ้นว่าเขาเรียกเป็นรอยร้าวที่อันตรายกันแล้วกันถ้ารอยร้าวที่อันตรายเนี่ยสังเกตง่ายคือมันจะเป็นลักษณะของการทำมุม45องศา กว้างขึ้นยาวขึ้นอย่างรวดเร็วประตูหน้าต่างปิดไม่เข้า
อืม ค่ะ
นี่คือรอยร้าวที่เกิดขึ้นแต่วันนี้ผมจะโยงไปที่รอยร้าวของสำหรับคนที่อยู่ที่เชียงราย
ค่ะ
ที่อาจจะเกิดจากแผ่นดินไหวเนี่ย เพราะพอเกิดจากแผ่นดินไหวเนี่ยมันจะต่างกับที่เราตรวจเช็ครอยร้าวที่บ้าน
อ๋อ
มันต่างกันตรงที่ว่าพอรอยร้าวจากเกิดแผ่นดินไหวเนี่ยมันจะเกิดจากรอยร้าวจากการแรงสั่นสะเทือน จากโครงสร้างเพราะว่าโครงสร้างอาคารบ้านเราเนี่ยส่วนใหญ่ที่เราทำไว้เนี่ยมันไม่ได้รองรับแผ่นดินไหว
อ
เพราะเนี่ยพอืมีแผ่นดินไหวมีการสั่นสะเทือนปุ๊บเนี่ย
ม
ตัวเหล็กหรือตัวคอนกรีตเนี่ยที่มันเกาะตัวกันอยู่เนี่ยมันมีโอกาสที่แตกร้าวได้เพราะฉะนั้นถ้าเป็นปัญหาของคนที่อยู่เชียงรายแล้วมีปัญหาแบบนี้เนี่ยแนะนำว่าท่านควรจะถ้าเกิดอาการแบบนี้ผมแนะนำว่าถ้าจากรูปเลยนี่นะ
ค่ะ
ควรจะมีวิศวกร
เข้าไป
เข้าไปตรวจสอบเพราะมันต้องคำนึงถึงหนึ่งความแข็งแรงอย่างบางส่วนเนี่ยเขามีเครื่องมือทดสอบอย่างเช่นเขาเรียกว่าตัว hammer test เนี่ยในการไปทดสอบความแข็งแรงของโครงสร้าง
อืม
ว่าวันนี้หลังจากที่มันมีการแผ่นดินไหวแล้วนี่นะครับอาคารมันยังสามารถรับน้ำหนักอยู่ได้ไหม โครงสร้างยังแข็งแรงอยู่หรือเปล่า นะครับแต่ว่าถ้าเกิดเราเห็นว่ารอยร้าวมันอาจจะมีเล็กน้อยคือบางคนอาจจะเกิดเล็กน้อยที่มันห่างปุ๊บเนี่ย
ค่ะ
เราก็อาจจะสังเกตอย่างเช่นหนึ่งวันนี้เราเห็นปั๊บเราก็วัดไว้ ว่าความกว้างที่เราเกิดวันนี้ความกว้างความยาวมันเท่าไหร่แล้วมันมียาวขึ้นไหมอันนั้นคือส่วนหนึ่งของสำหรับคนที่เจอเรื่องของแผ่นดินไหวแต่ถ้าเรามาอยู่ในส่วนของบ้านอาศัยปกติเนี่ย
ค่ะ
คือหลายคนจริงๆวันนี้เมื่อตอนช่วงเช้าเนี่ยผมก็ไปช่วยดูให้บ้าน ท่านหนึ่งตรงดีโอสยามรู้จักดีโอสยามไหม
โอ้อยู่ตรงนู้นอะแถว
คืออย่าหาว่าอย่างงู้นอย่างนี้เลยนะผมก็ไม่รู้ว่าดีโอสยามมีคอนโดอยู่ข้างบน
อ๋อ จริงเหรอไม่รู้หนูรู้แต่ว่าพาหุลกพาหุรัตอะไรแถวนั้นใช่ปะ
จริง มีคอนโดก็ขึ้นไปดูนะครับอันนี้เรามาดูเนี่ยเดี๋ยวผมลามไปอะไรดีโอสยามมาดูรูปนี้อย่างเงี้ยโอ้โหนี่รูปนี้แจ๋วมากเลยอย่างเงี้ยถ้าเกิดที่บ้านเราหรือที่ อาคารที่เกิดปัญหานะครับแล้วมันมีรอยร้าวแบบเนี้ยเป็นลักษณะของการทำมุม45องศาแบบเนี้ยไอเนี้ยท่านพึงสันนิษฐานไว้ก่อนว่ามีโอกาสที่จะเกิดอันตราย
อ
เพืราะว่าการร้าวแบบนี้เนี่ยมันเกิดจากกรณีของโครงสร้างของอาคารเสาเข็มหรือโครงสร้างเสาต้นใดต้นหนึ่งเนี่ยมันได้รับผลกระทบ
ม ค่ะ
และทำให้เกิดการทรุดตัวที่ไม่เท่ากัน แต่มันจะเห็นอาการที่เร็วขึ้นอย่างเช่นรอยร้าวที่มันเป็น เฉียงลงมาอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยหนึ่งมันจะยาวขึ้นแต่พอยาวขึ้นเราอาจจะมองว่าเรามองไม่เห็นแล้วเพราะมันไปผ่านหน้าต่าง
เฉียง อืม
แต่ถ้าเกิดท่านดูจากด้านซ้าย ถ้าเราหันเข้าจอด้านซ้ายนะ ด้านซ้ายมือเห็นไหม
ค่ะ
มันจะมีมุมจากร้าวขึ้นมาแล้วมาชนที่ขอบวงกบ
อ่า
ถ้ามันมีร้าวเพิ่มเนี่ยมันจะวิ่งขึ้นไปอีกเหนือวงกบขึ้นไป
โอ้
นะครับแล้วจะเห็นว่าประตูหน้าต่างจากเดิมที่ปิดปกติเนี่ยมันจะเริ่มปิดไม่เข้า
ปิดไม่ได้
นะครับอันนั้นส่วนหนึ่งแล้วถ้าเกิดท่านเห็นจากรอยแยกเนี่ยรอยแยกของผนังเนี่ยถ้าเมื่อไหร่ที่มันเกิดจากโครงสร้างเนี่ยนะไม่ว่าจะเป็นบ้านที่อยู่อาศัยปกติหรือกรณีของแผ่นดินไหวเนี่ยมันจะมีการทรุดตัวเพิ่มเนี่ยรอยร้าวมันจะเร็วขึ้น อันนี้คำว่าเร็วขึ้นเนี่ยภายใน1เดือนเนี่ยท่านเห็นรอยร้าวเพิ่มนะ แต่ถ้ารอยร้าวนั้นไม่อันตรายเช่นพวกร้าวแตกผิว จากแรงตึงผิวร้าวจากปูนฉาบร้าวจากการที่เราก่อผนังมาชนเสาแล้วไม่ได้เสียบเหล็กหนวดกุ้งพวกนี้ มันจะร้าวเป็นเส้น แล้วมันจะร้าวแค่จุดหนึ่งปุ๊บเนี่ยแล้วมันจะหยุด เนี่ยร้าวแบบนี้ก็ยังมีโอกาสอันตรายเพราะมันเป็นลักษณะทำมุม45องศาแต่อาจจะไม่อันตรายก็ได้อาจจะเกิดจากแค่แรงตึงผิวอย่างที่บอกว่าเวลาดูเนี่ยให้ดูองค์ประกอบอื่นๆเพิ่มด้วยนะครับซึ่งอย่างท่านหนึ่งที่อยู่ที่สระบุรีแล้วผมไปดูให้เนี่ยจริงๆไม่ยังไม่ได้โทรไปถามว่าบ้านเป็นยังไงบ้างเนี่ย คือท่านเห็นรอยร้าวแบบนี้ท่านกังวลไปทั้งหลังเลย ผมไปดูบอกปกติมากเลย
อืม
อย่างเงี้ยพอเราไปดูปุ๊บเนี่ยเราท่านก็จะคลายความกังวลขึ้นว่าที่มันเป็นจริงๆต้องบอกว่าเราจะมักจะเปรียบเทียบทำไมบ้านฉันเป็นทำไมบ้านหลังนั้นไม่เป็นพอช่างคนละคนทำเชื่อไหมว่า โอกาสในการที่มันจะเกิดปัญหาพวกนี้ไม่เท่ากันจริงๆ แม้แต่เราไปซื้อบ้านโครงการจัดสรร ทำไมบ้านจัดสรร5หลังติดกัน อย่างเราไม่เท่ากันเพราะผู้รับเหมาคนละคน
อ๋อ
ถึงแม้จะผู้รับเหมาคนเดียวถ้าช่างคนทำงานคนละทีมกันปุ๊บมันก็มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นที่แตกต่างกันนะครับอันนี้ก็คงเป็นเบื้องต้นของรอยร้าวครับ
ค่ะ ถ้าเกิดว่าเกิดรอยร้าวขึ้นแล้วค่ะอาจารย์เรามีวิธีการซ่อมแซมยังไงอะคะ
ครับ การซ่อมรอยร้าวเนี่ยจริงๆต้องบอกการซ่อมรอยร้าวเนี่ยมันจะมีเขาเรียกวัสดุอุดรอยต่อ
อืม
วัสดุอุดรอยต่อที่เราพูดถึงเสมอมันก็จะแบ่งเป็น3ส่วน3ประเภทก็คือซิลิโคนอะคริลิกและโพลียูรีเทน
โพลียูรีเทนอืม
นะครับ การซ่อมรอยร้าวแบบนี้เนี่ยดีสุดที่การใช้จริงๆควรใช้วัสดุประเภทโพลียูรีเทนนะครับบางคนไปใช้พวกอะคริลิกหรือไปใช้พวกซิลิโคนคือซิลิโคนเนี่ยไปใช้พวกนี้มันอยู่ไม่ทนแน่นอนนะครับ
ค่ะ
อะคริลิกก็พอใช้ได้แต่ถ้าอยู่ทนจริงๆคือเป็นพวกของ โพลียูรีเทนแต่มันอาจจะอยู่ไม่ทนถึงแม้ใช้โพลียูรีเทนก็คือว่าถ้าเกิดท่านเห็นจากภาพเนี่ยรอยร้าวที่มันวิ่งลงมาเนี่ยนะครับ
อืม
การที่เราจะทำให้ จอยรอยร้าวหรือซ่อมรอยร้าวเนี่ยเราต้องกรีดผนังออกนิดนึงเพื่อให้สามารถยิงโพลียูรีเทนเข้าไปได้ แต่ก่อนยิงเนี่ยแนะนำว่าท่านควรจะทำความสะอาดพื้นผิวแล้วก็ใช้สีรองพื้นปูนเก่าเนี่ยทาไปก่อน
ค่ะ
แต่ วันก่อนเนี่ยเพิ่งวันอาทิตย์เนี่ยผมจัดรายการที่คลื่น FM 99เนี่ยนะครับช่างเจ้าของบ้านก็บอกว่ามันร้าวแล้วอยากให้ซ่อม
อืม
พอซ่อมเสร็จปั๊บเนี่ยบางทีใช้ปูนโป๊ ใช้ปูนลูกดิ่งโป๊ซึ่งก็ใช้ได้แต่
ค่ะ
ไอ้จุดที่โป๊กับจุดที่ผนังอ่ะมันจะเรียบไม่เท่ากัน มันก็จะกลายเป็นหาที่ระหว่างช่างกับเจ้าของบ้าน คุยกันไม่จบแต่ผมบอกว่าเจ้าของบ้านอันนี้ต้องฝากเจ้าของบ้านต้องยอมรับได้เลยนะครับว่าเมื่อไหร่ที่มีรอยร้าวเป็นโอกาสเกิดขึ้นได้ตามปกตินะครับไม่ใช่ผิดปกติ
ค่ะ
แต่พอซ่อมแล้วเนี่ยจะให้ผนังมันมีเม็ดทรายเหมือนกับตอนที่งานฉาบเนี่ย อันนี้ยาก
อืม
นะครับ ยากมากนะครับท่านจะให้ช่างทำจนเนี้ยบเนี่ยผมว่าสุดท้ายเนี่ยสิ่งที่ท่านจะได้รับคือช่างหนีงาน
โห
เพราะถามว่าทำยังไงมันไม่เหมือนเนี่ยแล้วยิ่งทำมันก็ยิ่งเสียไปเรื่อยๆไง
อา ค่ะ
สุดท้ายทิ้งงานดีกว่า
อืม
อันนี้มีโอกาสเกิดขึ้นได้เสมอนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยบางอย่างและผมว่าบางทีท่านเห็นแล้วเนี่ยตอนที่ท่านสังเกตคือท่านดูไงท่านถึงเห็นความแตกต่าง แต่พอหลังจากช่างไปเนี่ยผมเชื่อว่าไม่นานไม่เกิน2อาทิตย์
อืม
ท่านไม่ได้มานั่งเฝ้าดูรอยร้าวตรงนั้นหรอก
อา
แต่ตอนที่ส่งมอบงานท่านดูละเอียดไง
ใช่
เลยก็ไม่ค่อยไม่อยากรับนะครับบางอย่างนะครับบางทีเราต้องยอมรับในสิ่งที่มันมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้ครับ
อืมอา
อันนี้คือการซ่อมรอยร้าว
ค่ะอยากให้อาจารย์แนะนำคุณผู้ชมหน่อยดีกว่าค่ะว่าจะมีวิธีการตรวจเช็ครอยร้าวภายในบ้านยังไงดีบ้างคะอาจารย์ควรจะไปสำรวจตรงจุดไหนเป็นสำคัญนะคะ
ครับ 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 จุดสำคัญของรอยร้าวที่เราควรจะสำรวจและควรซ่อมเนี่ยก็คือ1รอยร้าวตามแนวของวงกบกับผนัง เพราะจุดนี้ไม่อันตรายแต่มันจะเป็นปัญหาเรื่องของน้ำซึมเข้ามานะครับถ้าเราเห็นรอยร้าวที่เป็นลักษณะแบบนี้คือ45องศาก็หลังจากที่เราเห็นปั๊บนะครับก็ให้1ขีดไว้เลยนะครับคำว่าขีดหมายถึงว่าสมมติรอยร้าวมันวิ่งมาอย่างนี้นะครับ
อืม
เราก็ไม้บรรทัดขีดไว้เป็นเส้นขนาน ถ้ามันร้าวเพิ่มเนี่ยเส้นไม้บรรทัดมันจะห่างขึ้นกับมันจะไม่ได้ระดับ
อืม
นะครับหรือบางคนก็ใช้ไม้จิ้มฟันไปเสียบไว้ แล้วผ่านไปสักอาทิตย์2อาทิตย์ถ้าไม้จิ้มฟันหล่นแสดงว่ามันร้าวเพิ่ม นี่คือการสำรวจรอยร้าวที่มีโอกาสอันตราย
โอ้ ค่ะ
รอยร้าวที่มาชนกับผนังผนังชนเสาอันนี้ก็มีโอกาสเกิดขึ้นได้ตามปกติเพราะว่าเสาเวลาที่เขาก่อกำแพงมาชนเนี่ยมันก็มีเหล็กหนวดกุ้งเสียบแหละแต่เวลาที่เขาฉาบมาปุ๊บเนี่ยมันมีโอกาสที่จะเกิดการแคลกได้เป็นธรรมดารอยร้าวของผนังไปชนคานนะครับเวลาเราก่อผนังไปชนคานเนี่ยนะครับเขาจะมาเอาอิฐมาเรียงไว้
ค่ะ
แล้วฉาบปุ๊บมันก็จะมีการยุบตัวเล็กน้อยนะครับอันนี้คือรอยร้าวที่มีโอกาสเกิดขึ้นได้เพราะเนี่ยรอยร้าวที่แยกง่ายๆคือถ้ารอยร้าวที่เกิดขึ้นอย่างเช่นรอยร้าวเป็นแตกลายงาแตกเป็นสังคโลกอันนี้ส่วนใหญ่จะเป็นรอยร้าวที่ไม่อันตราย
ค่ะ
รอยร้าวที่อันตรายคือรอยร้าวที่ส่วนใหญ่นะครับเกิดเป็นลักษณะของทำมุม45องศาเป็นองค์ประกอบแรกองค์ประกอบ2คือ
อืม
ร้าวกว้างขึ้น ยาวขึ้นอย่างรวดเร็วคำว่ารวดเร็วของผมหมายถึงว่าภายใน1เดือน 2เดือน3เดือนเนี่ยื
อ ม
ท่านเห็นความต่อเนื่องของรอยร้าวอันนี้แหละ
มันใหญ่ขึ้นเรื่อยๆกว้างขึ้นเรื่อยๆยาวขึ้นเรื่อยๆอย่างเงี้ยเหรออาจารย์
ใช่อย่างเงี้ยเห็นไหมดูจากรูปนี้อันเนี้ยเห็นมันกว้างขึ้น
โอ้โห
แบบเนี้ย เกิดจากการทรุดตัว ของโครงสร้าง
แล้วถ้าเกิดปล่อยไว้ไม่ทำอะไรได้ไหม
ก็จริงๆคือที่มันยังอยู่ได้เนี่ยมันจะเกิดการดึงกันระหว่างเสา คานแต่ละต้น นะครับควรจะซ่อมเพราะนานไปมันอาจจะมีโอกาสที่จะพังหรือ
ค่ะ นี่
ได้รับความเสียหายในอนาคตได้ครับ
ค่ะถ้าเป็นขนาดนี้ก็ควรจะซ่อมเถิด
ถูกต้องครับ
<laughs> คุณผู้ชมค่ะวันนี้พาคุณผู้ชมมาตรวจเช็ครอยร้าวของบ้านกันนะคะท่านใดที่ยังมีข้อสงสัยอยู่อยากจะขอคำแนะนำเพิ่มเติมช่วงหน้าโทรมาได้เลยค่ะไม่ว่าจะก่อเสริมเติมซ่อมบ้านเก่าบ้านใหม่แก้เท่าไหร่ไม่หายสักทีรวมไปถึงอยากจะขอคำแนะนำเกี่ยวกับการเลือกใช้เลือกซื้อผลิตภัณฑ์ต่างๆเกี่ยวกับการที่จะมาซ่อมแซมบ้านก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ
ครับ ครับ ครับ
023005245 SMS 4642223 มีภาพปัญหาส่งมาได้ทาง MMS 4642522 facebook.com/googlru เข้าไปกดไลค์กันเยอะๆนะคะ 5,000 ไลค์แล้วใช่ไหม
5,000 ไลค์แล้ว 5,000 กว่าไลค์แล้วนะครับ
5,000 ไลค์แล้ว ยังกดไลค์กันได้ต่อเนื่องนะคะแล้วก็รวมไปถึงที่
ครับ
googai.net ค่ะช่องทางน้องใหม่อีกหนึ่งช่องทางก็คือทาง Line ID แอดไปได้เลย 0898889664 ช่วงนี้พักกันสักครู่เดี๋ยวเรากลับมารู้รอบบ้านกันต่อค่ะ
ซิสตาดีร้อยอะคริลิกทาหลังคา ไม่ว่าจะเป็นรอยรั่วซึมบริเวณหลังคา น้ำเข้าบริเวณปีกนก รอยรั่วของรางน้ำ ปัญหากวนใจในหน้าฝนจะหมดไป เพียงใช้ซิสตาดีร้อยทาบริเวณที่เกิดรอยรั่ว สามารถทาสีทับได้ให้กลมกลืนกับสีหลังคา ทนแดด ทนฝน กันน้ำได้100%เพียงแค่นี้คุณก็หมดปัญหาน้ำรั่วซึมด้วยซิสตาดีร้อยอะคริลิกทาหลังคา คุณภาพที่มืออาชีพไว้วางใจ
นึกถึงสีก็นึกถึงสีนิปปอนค่ะ พยายามจะ สูดหากลิ่นนะคะ ก็นะสบายใจอย่างที่เขาบอกเราจริงๆว่ามันปลอดภัย